บอกระยะที่ 4ที่ทำอะไรไม่ได้แล้ววัน
ค่ะ
ผ่าตัดอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ
เริ่มแรกเลยหมอก็ ให้ยาฆ่าเชื้อหลังจากยาฆ่าเชื้อมาปีกว่าเชื้อมันทับขึ้นทับขึ้นเรื่อยทับขึ้นเรื่อย
ค่ะ
ถึงทีนี้พอทับขึ้นเรื่อยปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
ถึงทีนี้หมอก็นัดให้คีโม
ค่ะ
คีโมจบไปแล้ว6 ครั้ง
ค่ะ
หน้าตานี้เหลืองหมดเลย
ค่ะ
แต่ว่ามันเหลืองหมดเลยเชื้อมันอยู่ที่ลงมาต่ำสุดอยู่ที่15หลังจาก15ปุ๊บใช่ไหมทับขึ้นเป็น 135 135นี่หมอแนะนำว่าหมอว่าน่าจะเอาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะคีโมแล้วยาก็ให้แล้ว
ค่ะ
เอาไม่อยู่แล้วหมอเสนอยาเดือนละแสนครับ
เดือนละแสนในการที่จะเป็นค่ารักษาเรา
ก่อนหน้านี้ มี
ใคร
พี่ลุงนี่นะ
อ๋อพี่ลุงค่ะ
ครับไม่เสนอตัวนี้แล้วแต่ว่าผมบอกว่าเดี๋ยวไปพบหมออีกทีนึงก่อน
ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะตอนนั้น
ยังไม่ตัดสินใจพอหมอเสนอเดือนละแสนปุ๊บ ตรงมาเรื่องนี้เลยยาตัวนี้เลยครับ
Cernitin แล้วคุณน้าทาน Cernitin ไปกี่วันคะที่เริ่มรู้สึกได้ว่าดีขึ้น
ผมทานไป20 วันหมอนัดตอนนั้นช่วงนั้นหมอนัดทีเลยนะ
ค่ะ
2 อาทิตย์ทีนึง
ค่ะ
ผมทานได้20 วันไปเช็คเชื้อดูปุ๊บจาก135ลงมาเหลือ40ครับ
ค่ะ จาก135เชื้อเหลือ40ค่ะปรบมือดังๆเลย
แล้วก็นัดทีอีกนัด2 อาทิตย์
ค่ะ
พอ2 อาทิตย์ไปปุ๊บนี่นะเหลือ24
เหลือ24
แล้วก็นัดอีก2 อาทิตย์ก็ลงมาเหลือ18แล้วก็ลงมาเหลือ 14 2 อาทิตย์นัดครั้งหนึ่ง
ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้เหลือเท่าไหร่คะเชื้อ
ปัจจุบันนี้ จาก14ข้ามมาก็3 เดือนแล้ว3 เดือนนี้ตอนนี้เหลืออยู่4ครับ
เหลืออยู่4